3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนไปสอบ PAT 1สำหรับน้องที่อยากได้ PAT 100 up อย่างที่หนึ่งก็คือน้องไม่จำเป็นต้องทำเรียงข้อ ก็คือน้อง plan ตามที่น้องทำเลยว่า บทนั้นบทนั้นบทนี้บทไหนเก็บก็ลุยบทนั้น เช่นสมมติ 3 ข้อแรกน้องมันไม่ใช่บทที่น้องจะเก็บก็ข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งมั่วนะ ข้ามไปก่อน อย่างที่ 2 ก็คือเผื่อเวลาไว้ทำเติมคำด้วย ก็คือเพราะว่าเติมคำเนี่ยมันจะเป็นข้อที่ช่วยคะแนนน้อง น้องอาจจะวางกลยุทธ์ว่าเฮ้ยมาถึงเนี่ยอาจจะทำ choice ชั่วโมงครึ่งเอานาฬิกาที่เป็นเข็มเข้าไปนะทำ choice ชั่วโมงครึ่งอีกชั่วโมงครึ่งไปลุยเติมคำหรืออาจจะลุยเติมคำก่อนชั่วโมงหนึ่งแล้วอีกชั่วโมงครึ่งก็ไปลุยคือแล้วแต่น้องแต่ว่าต้องทำเติมคำด้วย อันที่ 3 ก็คือไอ้สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเหลือเวลาสัก10 นาทีสุดท้ายก็ได้ ไอ้ข้อที่น้องเนี่ย เว้นไว้เนี่ย ให้น้องนับ choice ว่า choice ไหนน้องตอบน้อยสุด แล้วก็ดิ่ง choice นั้น มันจะมีโอกาสถูกค่อนข้างเยอะแล้วดิ่ง choice นั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พี่จะฝากก็คือไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นพี่เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยทำดีตั้งใจเต็มที่ลุยกับมันที่สุดแหละ แล้วพี่จะบอกว่าการสอบไม่ว่าจะเป็น PAT 1สามัญหรือโควต้าต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวของชีวิต ชีวิตน้องมันยังต้องประสบความสำเร็จในสิ่งอื่น ๆ ต่อจากนี้ไปอีก น้องคิดดูดิ พี่เนี่ยเมื่อตอนอายุ26ก็คือ 4-5 ปีที่แล้ว 4 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่พี่เริ่มเปิดเพจเนี่ยพี่สอนเป็นบทเดียวคือฟังก์ชัน ถ้าน้องใครที่ตามพี่แรกๆจะเห็นว่า 10 คลิปแรกของพี่ฟังก์ชันหมดเลย บทอื่นสอนไม่เป็น เพราะว่ามันลืมความรู้หมด แล้วก็คอยไปปรึกษาครูที่เป็นเพื่อนสนิทว่า เอ้ยทางนี้ทำถูกไหมอย่างนี้ทำถูกไหมจนเขาพูดกับพี่ว่าให้พี่เปลี่ยนอาชีพ เพราะว่าสอนไม่ไหวก็เล่นถามทุกข้อเลย แต่สุดท้ายน้องเชื่อไหมว่า ถ้าคนเราเนี่ย มันไม่ยอมแพ้ แบบยังไงกูจะเอามันให้ได้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ยอมแพ้ สุดท้ายเนี่ยน้องจะได้ทุกอย่าง ที่น้องอยากได้ ถ้าน้องไม่ยอมแพ้มันเนาะมันก็เลยกลายมาเป็นตัวพี่ในวันนี้เนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ลุยด้วยกันมา ไม่ว่าจะรู้จักกันมา 4-5 เดือน หรือเพิ่งรู้จัก 1-2 เดือน แต่พี่จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบพี่ทั้งอัดคลิปทั้งไลฟ์น่าจะเป็นเยอะที่สุดตั้งแต่เปิดเพจมาแล้ว ก็อวยพรให้ทุกคน ขอให้ทุกคนสอบติดในคณะที่เราต้องการ ก็คือเป็นคำสั่งพี่เลยนะน้องที่ฟัง จงสอบติด ถ้าใครที่ฟังมาจนถึง ตอนนี้นาทีสุดท้ายให้พิมพ์ว่าจงสอบติดแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ